สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อลายถักโปร่งๆอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อแขนยาวคอปาดนะคะ เป็นเหมือนเสื้อคลุมทับเสื้อสายเดี่ยว ชุดเดรสสายเดี่ยวเราอีกทีหนึ่งค่ะ ทีนี้อันนี้เป็นลายถักที่ไม่ยากเนาะ แต่พอมองพอมองภาพรวมอะค่ะ บุภาว่าสวยดี ก็เลยว่าจะถักไว้ใช้สักตัวหนึ่งค่ะ อันนี้คือลายลายถักเนี่ยเป็นลายที่ไม่ได้ยากเนาะ แต่มองมองภาพรวมๆบุภาว่าน่ารักดีค่ะ เสื้อตัวนี้นะ คือสวยเลยแหละ เออ เป็นเสื้อที่ใส่ใส่คลุมทับเสื้อข้างในเราอีกทีหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนาะ ถ้าหาไหมสวยๆมาถักก็จะดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายถักกันค่ะ ตัวนี้ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ ไม่มีแพทเทิร์นเนาะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นคอปาดแขนยาวนะคะ แขนยาว เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกกันค่ะ อันนี้บุภาถักมาได้ ถักมาได้หน่อยนึงแล้วนะคะ รีดแล้วนะคะ ก็จะเป็นโปร่งๆนะ รีดแล้วก็จะเป็นโปร่งๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัว ตัวนี้บุภาทำคอแล้วเป็นคอปาดนะคะ บุภาใช้ความกว้างหกดอกค่ะ หกดอก แล้วตรง ตรงกลางคอเนี่ยค่ะ บุภาใช้สี่ดอกนะคะ ใช้สี่ดอกเนาะ เราก็เปิดคอต่อแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ต่อลง ลงตัวลงมาเลยค่ะ ส่วนแขน <coughs> ส่วนแขนเราก็ต่อไปอีกสักดอกหนึ่งก็ได้ค่ะ ต่อ ต่อดอกออกไป ก็เป็นแขนยาวก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้ลักษณะบุภาก็ทำเปิดคอไว้แล้วเนี่ยค่ะ ตรงคอเสื้อ เพราะตามแบบเขา เขาไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ ไม่ได้เก็บอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นดอก แต่ว่าบุภามาเพิ่ม เพิ่มหลักนะคะ ของ ของตามแบบเขาน่าจะเป็นสองหลัก แต่บุภามาเพิ่มเป็นสามหลัก เพื่อให้ดอกมันโตขึ้นมาหน่อยค่ะ โตขึ้นมาหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกกันค่ะ ไหม บุภาใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบของ เอ่อ วีนัสนะคะ อันนี้เป็นของวีนัสเนาะ เบอร์ยี่สิบ ส่วนเข็ม เข็มบุภาใช้เบอร์ ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร ค่ะ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกกันนะคะ อันนี้เป็นลายถักที่โปร่งๆนะคะ โปร่งๆนะ เป็นเสื้อคลุมประมาณเสื้อคลุมทับเสื้อเราอีกทีหนึ่งค่ะ คลุมทับชุดเดรสเราอีกทีหนึ่งนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่หกนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่หก ทำเป็นห่วงวงกลมค่ะ หกโซ่เนาะ หกโซ่นะคะหกโซ่ ทำเป็นห่วงวงกลมค่ะวงกลม เดี๋ยวเศษไหมเนี่ยเดี๋ยวให้มันมันก็จะทับกันไปเองนะคะเราพับไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยหกโซ่ค่ะ หกโซ่นะคะ ใช้พันหัวเข็มสองครั้งนะคะพันหัวเข็มสองครั้ง เป็นหลัก อันนี้ได้สองหลักแล้วนะคะ แล้วพันหัวเข็มสองครั้ง คือตามแบบเขาใช้สองหลักนะคะแต่ของบุผาเนี่ยใช้สามหลัก ใช้สามหลักนะต้องการให้กลีบมันมันใหญ่นิดนึงแต่ไหมมันจะงอนะไหมของของ ของวีนัสเนี่ยค่ะ พอได้สามหลักแล้วก็รวบค่ะรวบ รวบแล้วก็ห้าโซ่ค่ะ ใช้ห้าโซ่นะคะแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งเป็นกลีบที่สอง ทั้งหมดในห่วงวงกลมเนี่ยจะมีแปดกลีบนะคะแปดกลีบนะ บุผาใช้ใช้สามหลักหลุด ใช้สามหลักเพื่อที่มันจะได้ดูกลีบมันจะได้ใหญ่หน่อยค่ะ แต่อันนี้น่าจะเสร็จไวแต่ต้องดูว่าพอดีมีเสื้อถักคามืออยู่ค่ะ แต่ก็อยาก ทำให้เสร็จนะเนี่ยอยากได้เสื้อสไตล์แบบนี้ พอดีไปสั่งชุดเดรสสีขาวเข้ามาค่ะเดี๋ยวเขามาส่งของวันอังคารนี้ ก็จะได้ใส่ ห้าโซ่นะคะแปดกลีบค่ะห้าโซ่แปดกลีบ พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งสามหลักนะ สามหลัก แล้วก็รวบ แล้วก็ห้าโซ่ ถ้าใครมีไหมสวยๆเอามาถักลายนี้จะสวยนะคะ ไหมที่มัน มันไม่งอ <laughs> ไหมที่มันไม่งอนะ เป็นลักษณะเสื้อคลุมบางๆนะเสื้อคลุมไม่ไม่ไม่ได้หนามาก ห้าโซ่นะคะ โซ่ระหว่างระหว่างกลีบนะห้าโซ่ พันหัวเข็มสองครั้ง พอหนึ่งคอสองครั้ง บุปผาถักมือซ้ายนะคะ หลายท่านอาจจะดูแล้วงงๆนะ ดูแล้วงงๆ แต่ว่าดูๆไปก็จะ คุ้นชินค่ะ ถ้าดูบ่อยๆ ส่วนใหญ่ของบุปผาก็จะเอาแบบเสื้อมานะคะ แบบเสื้อมาแล้วก็มาสอนถักลายจากแบบเสื้อเนาะ ไม่ได้เข้าตัวนะคะ ไม่ได้ทำจนเสร็จ คือบางตัวเนี่ยไม่ได้ทำจนเสร็จค่ะ ก็จะไม่ได้สอนจนครบเนาะ ต้อง ต้องชี้แจงกับท่านผู้ชม ก็จะเน้นว่า ท่านผู้ชมต้องไปศึกษาหาวิธีเข้าแขนเข้าคอ ถ้าเราทำเป็นตัวหนึ่งแล้วมันจะทำได้ค่ะ แต่ลายถักเนี่ยบางทีมันจะยากเนาะ บางทีลายถักเนี่ยค่ะ มันจะ เขาไม่มี ไม่มีสอนน่ะ มีของฝรั่งเขาสอน อันนั้นไม่มีแบบเสื้ออีก สอนแต่ลายอย่างเดียว ไม่มีแบบเสื้อ อันนั้นลายสวย แต่อันนี้ ได้ดูแบบเสื้อไปด้วย แปดกลีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบแปดแล้ว แปดกลีบ แล้วตรงนี้ก็สองโซ่ค่ะ สองโซ่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม มาเกี่ยวตรงนี้ ทำเป็นหลักสั้นๆนะคะ ทำเป็นหลักสั้นๆเลยค่ะ สั้นๆ ตรงที่ชนนะ ตอนที่เราไปรีดนี่ต้องจัดกลีบดีๆนะคะ มันจะ มัน มันจะหุบเนาะ ไหมด้วยไหมมันจะงอค่ะ ไหมมันจะงอ ก็ดึงดีๆก่อน ก่อนที่จะไปรีดค่ะ มันจะงอทับ นี่นะคะ ก็จะได้ดอกเล็กๆแบบนี้ และทีนี้เราก็มาขึ้น มันแค่สองรอบเองค่ะ พอตรงนี้เสร็จเราก็ใช้สามโซ่นะคะ สามโซ่ สามโซ่เสร็จ เอา เอาปลายเล็บเนี่ยค่ะ จิกไว้ก่อน จิกไว้ตรงสามโซ่นะ ถักขึ้นไปอีกสามโซ่ สามโซ่นะคะ พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็ม แล้วแทงลงตรง ตรงโซ่นี่นะคะ อันนี้ได้สองแล้วนะ พันหัวเข็มอีกอันหนึ่ง อันนี้ทำเป็นปุ่มมันค่ะ ทำเป็นปุ่มมัน นี่นะคะ นะคะ แล้วก็ รวบ รวบนะคะ ตรงเป็นปุ่มมันเนาะ แล้วก็ถักไปอีกสิบโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบโซ่นะคะ ถ้าใครจะเอาสั้นกว่านั้นก็ได้ค่ะ ตรง ตรงที่จะไปต่อนะ แต่บุภาเอาสิบโซ่ พอสิบโซ่เสร็จ เอาเล็บนะคะ จิกไว้ก่อน ตรงนี้นะ จิกไว้ก่อน ถักไปอีกสามโซ่ สามโซ่นะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ปักลง แล้วก็ดึง พันหัวเข็มปักลงแล้วก็ดึง อันนี้ถือว่าเป็นสองหลักแล้วก็อีก อีกหลักหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็รวบ แล้วก็ถักมาสามโซ่ค่ะสามโซ่ โค้งลงมาเว้นเว้นหนึ่งช่องนะคะเว้นตรงนี้นะมามาปักลงตรงนี้ มันจะเป็นสี่มุมนะคะจะเป็นสี่มุมนะคะ มันจะได้โป่งแบบนี้ นี่นะ นี่นะคะ นะคะ ถักขึ้นไปสามโซ่สามโซ่เสร็จเอาเล็บจิกไว้จิกไว้นะคะ แล้วก็สามโซ่ สามโซ่ แล้วก็พันหัวเข็ม ปักลงไป แล้วก็ดึง อันนี้ทำปุ่มนะคะสองครั้ง รวมกับโซ่เป็นสามเนาะรวมกับโซ่เป็นสามเนี่ยค่ะ แล้วก็รวบเนี่ยค่ะ แล้วก็ถักไปอีกสิบโซ่ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบพอสิบโซ่ เล็บจิกไว้เล็บจิกไว้นะคะหนึ่งสองสามสามโซ่ ปักลง แล้วก็ดึง ปักลงแล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็รวบ แล้วก็ถักไปอีกสามโซ่สามโซ่ เว้นหนึ่ง เว้นหนึ่งช่วงนะคะเว้นหนึ่งช่วงมาปักตรงนี้ เดี๋ยวบุภาทำดอกให้ดูก่อนเนาะทำดอกให้ดูก่อนแล้วค่อยไปต่อ ได้สองมุมแล้วนะคะนี่ได้สองมุมแล้วนะ หนึ่งสองสาม ลายนี้ไม่ยากค่ะแต่เก๋ลายนี้นะ <laughs> เป็นเสื้อคลุมเก๋เลยแหละ <laughs> จะใช้ไหมอะไรก็ได้นะคะไหม คือเราจะทำเป็น ไหมเส้นใหญ่ก็ได้นะแล้วแต่เรา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบโซ่ แล้วก็ถักไปสามโซ่สามโซ่ นะคะ ถ้าไม่เอาเล็บจิกไว้มันจะลืมค่ะมันจะลืม เราต้องมานับโซ่ใหม่เสียเวลานะใช้เล็บจิกไว้ นะคะ แล้วก็เว้นมานี่ นี่ได้สามมุมแล้วนะคะได้สามมุมแล้วนะนี่นะคะมันจะกว้างๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าถักเสร็จแล้วใส่ให้ดูเดี๋ยวจะมา มาลงเป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบโซ่นะคะ สาม อันนี้บุปผาถักให้ชนรอบก่อนนะคะชนรอบก่อน ดอกหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อให้ดู นี่นะคะ แล้วก็สามโซ่ พอสามโซ่ก็มาชนตรงนี้เลยนะคะนี่ค่ะมุมนี้เลยเนี่ย มุมนี้นะ แล้วก็ค่อยตัดไหม นะคะจะได้จะได้ดอกลักษณะนี้ นี่นะคะ จะได้ดอกลักษณะนี้ห่างๆทีนี้บุปผาจะต่อจะต่อดอกนะคะจะต่อดอกสองมุมนี้ จะต่อดอกนะ บุปผา ลื้อนะจะต่อดอก พอเราได้ได้ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะตรงที่ถักขึ้นสิบโซ่นะคะแล้วถักขึ้นไปห้าโซ่นะคะ ถักขึ้นไปห้าโซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าโซ่เราก็ไปต่อ ต่อจากมุมนี้ นี่นะคะ ไปเกี่ยว แล้วก็ถักมาห้าโซ่ ห้าโซ่นะคะห้าโซ่เล็บจิกไว้เล็บจิกไว้ สามโซ่ พันหัวเข็ม ทำหลักสองหลักหนึ่ง สองแล้วก็รวบ แล้วก็สามโซ่ สามโซ่ ลงมาปักตรงนี้ก่อนนี่นะคะ มาฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ถักไปสามโซ่สามโซ่ เล็กเล็บจิกไว้แล้วก็สามโซ่ทำปุ่มค่ะ นี่หนึ่ง สอง ค่ะแล้วก็ห้าโซ่ ห้าโซ่นะคะ แล้วเราก็มาต่ออีกมุมนี้ มุมนี้นะคะ แล้วก็ถักมาห้าโซ่ ห้าห้าโซ่นะคะแล้วก็ทำ สองสาม เสื้อตัวนี้ต้องมองภาพรวมนะคะภาพรวมจะสวยนะ หนึ่งสองสาม มันเป็นเสื้อคลุมค่ะเสื้อคลุมทับอันนี้เราก็มาเกี่ยวกับตรงนี้เลยนะคะนี่นะ ในจุดที่เริ่มเนี่ยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ตัดไหม ตัดเผื่อนิดนึงประมาณนี้ค่ะ มันจะห่างๆเนี่ยค่ะรอยต่อเนี่ยค่ะรอยต่อ มันจะห่างๆนะอันนี้นะ แล้วก็ เก็บไหม บุภาจะถักไปแล้วเก็บไปเลยทีเดียวค่ะ แต่ตอนรีดอันนี้จะรีดยากนิดนึงนะคะต้องบอกท่านผู้ชม ตอนรีดค่ะ อันนี้อยู่ฝั่ง เพราะกีบมันมันบิดนะมันบิด อาจจะด้วยวิธีถักของบุภาก็ได้คือบุภาไม่ได้ถักแนวนอนเหมือนหลายท่าน ที่หลายท่านถักเข็มดึงเข็มแนวนอนค่ะไหมจะ ไหมจะโอเคเนาะ แต่ทีนี้บุภาถนัดดึงแบบนี้ เนี่ยค่ะ แต่พอรีดแล้วก็ อันนี้รีดแล้วนะคะนี่ยังไม่ได้รีดเนาะ เนี่ยค่ะ คือมันต้องต้องมองภาพรวมอะ มองภาพรวมถึงจะสวยเนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆดึงบิดกีบมันดึงมันนิดนึงก็ได้ค่ะก่อนจะรีดนะ ก่อนจะรีดนะผู้ชมท่านผู้ชมดึงก่อนแต่บุภาชุบน้ำชุ่มเลยนะ ชุ่มโดยอย่างเงี้ยค่ะ ดึง ดึงถ้าดึงไหมดีๆมันก็พอเวลาไปรีดก็จะง่ายหน่อยรีดด้านหลังก่อนรีดด้านหลังก่อนถ้ายังไม่เรียบก็มาด้านหน้า นี่นะคะ ก็จะเป็นลายประมาณนี้ อันนี้มันต้องอยู่ที่พื้น ชุดเราเนาะพื้นชุดเราอะ ของชุดที่เราใส่ ของนางแบบนี้เขา ชุดเดรสข้างในเป็นสีขาวค่ะเป็นสีขาว บุภาว่าก็สวยนะสวยอะ สวย คือทำออกมาแล้วแบบโอเคเลยค่ะแขนยาวทำแขนยาวเนาะทำแขนยาวมันเป็นเสื้อคลุมถักแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะดูดูแล้ว ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะยากขอบเขาไม่ได้เก็บเลยนะเขาไม่เก็บเลยเป็นเปลือยๆแบบนี้ค่ะบุภาว่าก็จะทำแบบเปลือยๆแบบของเขาเนี่ยค่ะไม่เก็บขอบนะจะดูดีกว่า เนี่ยค่ะเผื่อท่านผู้ชมจะไว้ทำทำเป็นเสื้อคลุมเล่นๆก็ได้ค่ะเสื้อคลุมเล่นๆจะใช้ไหมเส้นใหญ่ก็ได้ไหมเส้นใหญ่ถักก็ได้อันนี้บุภาใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะคะ มันก็จะพอดีกับของนางแบบนะพอดีบุภามี มีชุดเดรสสีขาว สายเดี่ยวนะคะสั่งเข้ามา ก็จะเอาไว้ใส่ไว้ใส่กับเสื้อตัวนี้ ก็ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่ใส่ค่ะว่าออกมาจะสวยไหม นะคะเป็นลายที่ง่ายๆแล้วก็หลากหลายลายแล้วกันของบุภา อันนี้ก็เสื้อต่อดอกธรรมดานี่เองค่ะต่อดอกตรงคอเนี่ยได้แล้วเนาะทีนี้ตรงแขนเราก็ต่อลงมาค่ะต่อลงมานะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเปิดคอ เปิดคอไว้แล้วเนาะ หลายท่านอาจจะเอาแค่สามดอกคอ แต่บุภาเอาสี่ดอก เพราะต้องต้องการคอที่มันที่มันปาด เห็นไหมคะ ไหล่เขาตกเกือบตกเลยนะ ตรงไหล่คอปาดปาดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บุภาใส่เสื้อผ้าอ่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล เนี่ยค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกลายหนึ่งลายง่ายๆเนาะ ภาพรวมออกมาสวยค่ะเสื้อตัวนี้ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ